เราอยู่กับร้าน Donna Design นะคะ วันนี้เราจะพามาทัวร์พูลวิลล่าลูกค้าร้านเรานะคะ สามเจ็ดสาม Pool Villa Chiang Rai ค่ะ มาดูกันนะคะว่าบรรยากาศภายในพูลวิลล่าจะเป็นยังไง เริ่ม ตรงนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่โซนพูลวิลล่าของจริงนะคะ ชื่อชื่อว่าพูลวิลล่าก็ต้องมีสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ ก็จะมีสไลเดอร์ในตัวแบบนี้เลยนะ ให้ทุกคนดู เห็นไหม Facility ทุกอย่างครบหมด ไม่ว่าจะเป็นของเล่นต่างๆ เวลาเรามากับครอบครัวเราอยากจะใช้เวลาพักผ่อนเต็มที่พูลวิลล่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีเด็กเล็กหรือมากับครอบครัวมากับพี่น้องญาตินะคะ ที่นี่มีครบทุกอย่าง ห้องน้ำแยกเราก็มีให้นะคะ ห้องน้ำโซนด้านนอกนะจะเป็นโซนอาขับถ่ายแล้วก็จะเป็นโซนอาบน้ำด้านนอกมีให้ครบนะคะ ก็จะไม่ต้องเข้าไปเปียกในบ้านแล้วอ่ะเราก็จะเข้ามาภายด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องทานข้าว เวลาเราอยากจะใช้เวลากับครอบครัวอ่ามีโซนทำกับข้าวใครอยากจะมาตำส้มตำที่นี่ก็มีให้ครบเลยนะคะ แล้วที่พลาดไม่ได้เลยก็คือมูลี่ของร้าน Donna Design ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นมูลี่โฟมบูดนะคะ สามารถกันชื้นกันน้ำได้ เพราะว่าตอนนี้อยู่โซนห้องครัว เราก็ต้องใช้วัสดุที่มีความคงทนประมาณหนึ่งนะก็คือมูลี่โฟมบูดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีวอลนัทนะคะ สวยมากๆดูทุกคน จะเป็นโทนคุมโทนเข้มนะคะ ให้เข้ากับภายในบรรยากาศห้องครัว โอเค แล้วเราก็มาต่อกันที่โซน living room กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นของทางพูลวิลล่านะคะ อ่า ก็จะมีที่ล้างมือแล้วก็มีกระจกให้ส่องก่อนนะคะ ตรงนี้ และหลังจากนั้นหันไปด้านหลังเราก็จะมีห้องน้ำแยกให้อีกแล้วสำหรับใครมากันเป็นก๊กทัวร์ยกแก๊งกับเพื่อนๆที่เตรียมจะขึ้นดอยและอยากใช้บรรยากาศภายในเมืองก่อน นี่นะคะ แยกห้องสำหรับใครที่อยากจะใช้ห้องน้ำแบบขับถ่ายเข้าห้องนี้นะ ไม่ต้องแยกห้องน้ำกันใครจะอาบน้ำอาบไปเลย ไม่ต้องรอเพื่อนใช้ห้องน้ำเสร็จนะคะ นี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำให้เลยในตัวแบ่งแยกกันแบบชัดเจนเลย ต่อมานะคะ ผ่านโซนห้องน้ำมาแล้วเราก็จะเราก็จะมาตรงโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีสันโดดเด่นขึ้นมาสร้างความมีมิติให้กับห้องนะคะ จะทำให้ดูมีลูกเล่นดูสนุกสนานมากขึ้น enjoy เวลาวันหยุดของเรานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะผ้าม่านก็ต้องคุมโทนกับตัวบ้านด้วยนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าม่านตาไก่นะคะ ลูกค้าเลือกผ้าม่านตาไก่เพราะอยากจะโชว์รางทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นม่านตาไก่นะคะ จะมีรางโชว์รางแบบนี้สีดำเพราะว่าสีดำเนี่ยมันจะช่วยขับทำให้ตัวรางเด่น แต่ไม่ได้แย่งซีนภายในบ้านเพราะเรามีสีสันอยู่แล้ว เราจะใช้รางที่ match กับตัววงกบของประตูหน้าต่างนะคะเห็นไหมตรงนี้ก็สีดำตรงนี้ก็สีดำแต่ถ้าไม่มีตัวสีรางดำดำเนี่ยมันอาจจะดูจืด อันนี้เพิ่มมิติทำให้มันดูมีเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านมากขึ้น เป็นรางตาไก่ผ้าม่านตัวนี้เป็นผ้าม่านกันแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยกันความร้อนได้ดีมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากประหยัดค่าไฟช่วยประหยัดค่าแอร์แนะนำผ้าม่านรุ่นนี้เลยช่วยได้ดีมากๆ ตัวนี้เป็นสีลินินเบจนะคะอ่ะให้ดูกันใกล้ๆสีลินินเบจมันจะมีความอมน้ำตาลแดงแล้วก็มีหม่นหม่นเทาๆเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ผ้าม่านสีอะไรดีแนะนำพวก earth tone พวกนี้สามารถคุมโทนได้ทุกสไตล์เลย ใช้แต่งบ้านแนวไหนก็สามารถใช้โทนนี้ได้ ออกมาสวยแล้วก็ดูแพงแน่นอนนะคะอ่านี้จะเรียกว่าผ้าม่านตาไก่สองชั้น เพราะว่าจะมีผ้าโปร่งเรียบขาวนวลในตัวด้วย ตัวนี้ออกมาสวยมาก ใส่ทั้งเซ็ตเนี่ยยังไงก็ออกมาสวย แต่สิ่งที่เราต้องมาเลือกอีกอย่างก็คือความสูงของผ้าม่าน ถ้าเรามีเฟอร์นิเจอร์แบบวางเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้ผ้าม่านมันแบบรกรุงรังหรือว่ามาขัดมาแย่งซีนเฟอร์นิเจอร์เราเราก็เอาแบบพอดีบานแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะยาวมาเสมอเฟอร์นิโซฟาไม่ต้องถึงพื้นก็ได้อ่ะมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ มันจะออกเป็น feel น่ารักน่ารักนะคะ อย่างนี้นะดูแลง่าย แต่ถ้าเราต้องการความหรูหราขึ้นมาล่ะ นี่เลยค่ะ ตรงประตูบานใหญ่นี้เราจะติดเต็มผนังแบบนี้เลย เป็นม่านสองชั้นเหมือนกันสองชั้นก็คือมีผ้าโปร่งชั้นหนึ่งผ้าทึบชั้นหนึ่งผ้าโปร่งจะช่วยพรางสายตาทำให้ห้องดูละมุนมากขึ้นและดูหรูด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมมันจะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาแล้วมันจะทำให้กรองแสงให้แสงภายในบ้านดูนวลขึ้น เราเคยไหมอยู่ในบ้านแล้วแสงแทงมาอู้แสบตามากตัวนี้จะช่วยในปัญหานั้นนะจะไม่มีปัญหานั้นแน่นอนแล้วบ้านจะดูสวย ถ่ายรูปสวยสำหรับสายคอนเทนต์นะผ้าตัวนี้ไม่ได้จำเป็นต้องมีผ้าโปร่งนะคะ เวลาถ่ายรูปสวยมาก เอามาเป็น background ก็ได้อะให้ดูโดยรวมมีผ้าทึบผ้าโปร่งเวลาถ่ายรูปทำให้สวยอ่ะมีต้น olive ข้างๆด้วยแบบนี้นะอ่ะถ่ายคอนเทนต์ได้เลยเป็น influ ท่านหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูการกันแสงของน้องกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้า blackout นี่นะตัวนี้ผ้า blackout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเห็นไหมกันแสงเลยถ้า blackout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แสงจะทะลุมาไม่ได้ทุกคนดู เห็นไหมคะ มืดเลย อันนี้ใช้กับห้องนอนได้นะ กันร้อนแล้วก็กันแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีน้องหมาน้องแมว ตัวนี้ยังกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ ผ้าถ้าเป็นผ้าผ้าตัวรุ่นกัน ยู วี อ่ะเราขูดเนี้ยมันจะมีรอยได้รันแต่ตัวเนี้ย เห็นไหมไม่เป็นไรทนทานมากๆ ใครต้องการความทนทาน อายุที่ยืนยาวไม่ต้องเปลี่ยนผ้าม่านบ่อยๆแนะนำตัวเนี้ยจบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนห้องนอนกันนะคะอ่าแบบรวดเร็วตัวนี้ห้องนอนหนึ่งนะคะอ่าจะเป็นประมาณนี้อ่าทางพูลวิลล่าก็จะมีแบบเตียงไซส์หกฟุตให้มาด้วยนะคะไซส์ใหญ่มากๆนอนสบาย แล้วก็มีผ้าปูแบบสะอาดสะอ้านแบบนี้ให้เลยผ้าม่านก็จะเป็นผ้าม่านเหมือนตัวด้านนอกเลยเป็นผ้าม่านกันแสงร้อยเปอร์เซ็นต์สองชั้นออกมาสวยละมุนมากๆโอเค แล้วอ้าวมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่นะหอมมากๆทำความสะอาดอย่างดีมีแม่บ้านคอยเช็ดทำความสะอาดให้นะคะ ไม่โทรมไม่เก่านะคะ เป็นพูลวิลล่าใหม่มากๆเลย มีโต๊ะแต่งหน้ามีอุปกรณ์ facility ต่างๆ ให้พร้อม เพราะฉะนั้นมาที่นี่ที่เดียวจบเลยไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะคะ มาต่อที่ห้องต่อไป นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ Master Bedroom ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าม่านของทาง Donna Design เหมือนกันนะคะ เป็นม่านสองชั้นกันแสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูการกันแสงของน้องอีกรอบนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการการพักผ่อนที่เต็มเหนียวเต็มพักผ่อนได้แบบเต็มอิ่มจริงๆ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วโอ๊ยเพลียเหนื่อยอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบการกันแสงอะมีผลต่อการพักผ่อนมากๆ ถ้าต้องการการพักผ่อนที่ดีนะคะ เราต้องลงทุนกับการนอนการพักผ่อนกับสุขภาพของเราแนะนำใช้ผ้าม่านกันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมเนี่ยตึ้มมืดเลย เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูกันนะคะอ่านี่นะคะ เนี่ย คือแค่นี้แค่นี้แหละค่ะ คือการลงทุนต่อสุขภาพของเรา แค่การกันแสงเนี่ย มันมีผลต่อร่างกายมากเลยนะ เพราะว่าร่างกายของเราอะถ้าอยากจะดูแลให้ร่างกายแข็งแรง การนอนคืออันดับหนึ่งของเรื่องสุขภาพของเรานะคะ นี่นะ ให้ดู คือแค่นี้ค่ะ เราก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วอะแสงมีผลจริงๆทุกคน นี่นะคะ โอเค แล้วที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะพาไปทัวร์ก็คือ Secret Room นะคะ ห้องชั้นบน ตัวนี้จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนบ้านต้นไม้ของเด็กๆนะคะ นี่นะ มันก็จะเป็นโซนแบบเออเป็นห้องนอนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เหมือนเดิมค่ะ ทางพูลวิลล่าให้เตียงมาใหญ่มากๆ มาได้หลายคนมากๆเลยนะทุกคน หรือว่ามีเด็กๆมาหลายๆ มีญาติๆหลายๆคนมานอนที่นี่ที่เดียวจบเลย อ่า ตรงโซนนี้ก็จะเป็นม่านพับนะคะอ่าแบบนี้เลย ม่านพับก็คือเป็นทบๆขึ้นไปด้านบน เวลาปล่อยกันแสง เราก็แค่ลูดลงมาด้านล่าง แค่นี้ก็ใช้งานง่ายมากๆ แถมกันแสงได้ดีสุดๆเลยนะคะ อ่า อันนี้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นผ้าม่าน ผ้าม่านพับแบบกัน ยู วี ไม่ได้เน้นกันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าตรงโซนนี้เป็นหน้าต่างบานเล็ก อยากให้พอมีแสงล่ำไรลำไร
ลำไร
อ่า ให้มีแสงลำไรเข้ามาภายในบ้านได้ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วแต่เราต้องการ อันนี้เป็นผ้ากัน ยู วี แต่ถ้าผ้ากันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวนู้น ตัวนู้นก็สามารถกันแสงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคค่ะ นี่นะคะ ให้มาดูบรรยากาศกัน สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจผ้าม่านก็สามารถติดต่อ Donna Design ได้นะคะ หรือว่าถ้ามาเที่ยวเชียงรายแล้วอยากได้พูลวิลล่าที่มี facility ทุกอย่างครบ แล้วก็ได้มาพักผ่อนแบบเต็มที่ ยุนขอฝาก Pool Villa สามเจ็ดสาม เชียงรายไปด้วยนะคะ